สวัสดีครับ วันนี้ เรามาอยู่ใน map Poppy Playtime Find the Mommy Long Legs ครับ มันตรงนี้ มันเขียนว่าบันทึกการอัปเดต
การอัปเดต
10 skin ใหม่
10 skin ใหม่
เล่นเกม
เล่นเกม Daisy NPC
Daisy NPC เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอะ
นี่มัน มือของ 1006 นี่ครับ
ไม่รู้จักเลย
เป็นมือของตัวที่ยังไม่รู้หน้าตาครับ รู้แต่มือ
อ๋อ โอเค อันนี้ Mommy Long Legs Morph
ในแชทในเกม ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยว
ใน
พร้อมยัง
มาเดี๋ยว พร้อมแล้วครับไปเล่นกันเลย
เออ ไป
อันนี้ก็เจอก็ไม่ต้อง
อ่ะทำไมอ่ะ <laughs>
สนใจนะครับ มันเป็น game pass ครับ game pass
เธอก็ไม่ต้องสนใจนะครับ อ่ะ โอเค
อันนี้เดินผ่านไปแล้วครับเป็น game pass
ครับ มันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
ใคร
Mommy Long Legs Morphs
เป็นเกมแบบตามหาครับ มันก็จะมีตัวให้เราตามหาครับอยู่เยอะเลย
ตามหา แล้วเราเคยเล่นหรือยังครับ
ยังเลยครับ
ยังไม่เคยเล่น
ยังไม่เคยถ่ายคลิปเลยครับ
อ๋อ feel มันก็จะคล้ายๆกับเราตามหาโซนิก
ผมเคยเล่นไปแล้วนิดหน่อยครับ
สรุปเคยเล่นไปแล้วนิดหน่อยหรือว่ายังเอาแน่ๆเอาดีๆอ๋อ
มันก็จะมี <laughs> นิดหน่อยครับนิดหน่อย มันก็จะมีตัวให้ เราหาแล้วก็แปลงร่างครับ อะไรแบบเนี้ยครับ เป็นตัวแปลกๆครับ ที่ไม่มีอยู่ในเกมจริง ๆ เขาก็เอามารวมกันอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อเช่นตัวนี้ก็คือ Squid Game
เช่น Squid Game กับ Mommy Long Legs เอามารวมกันก็จะได้เป็น Squid Game Mommy Long Legs ครับ
แล้วเจ้า Mommy Long Legs ตัวจริงๆเนี่ยเขาคือเป็น เหมือน
เป็น
เป็นผู้หญิงผมยาวสีชมพูฟุ้งฟิ้ง <laughs> แล้วก็แขนยาวขายาวงี้เหรอครับ
ใช่ครับ
หรือเขาเป็นแมงมุมแต่
ใช่ครับ
feel เขาเหมือนแมงมุมเลยนะแม่ว่า
ก็ใช่อยู่นะครับก็คล้ายแมงมุมอยู่
อือฮึ มีใครรู้ไหมอะว่าคืออะไรแท้จริงแล้วตำนานเขาเป็นยังไงอะคอมเมนต์เล่าให้ฟังบ้างสิ
คือ Mommy Long Legs เป็นหุ่นยนต์จาก
อือฮึ สรุปหนูรู้ใช่ไหมเนี่ย
รู้อยู่ครับ
<laughs> รู้แล้วก็ไม่บอกโถเป็นอะไรนะ Mommy Long Legs เป็นอะไรนะคะ
เป็นแบบ เป็นเหมือนกับ สิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาครับ
อืม
เพื่อสร้างขึ้นมาในโรงงานนี้ เพราะว่า คน เจ้าของโรงงานต้องการสร้างให้ เด็กๆก็มาเล่นมีความสุขอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
แต่ก็ ทุกตัวที่อยู่ในโรงงานนี้เป็น เรื่องที่ คือมันเกิด ทำสร้างตุ๊กตาสร้างสิ่งมีชีวิตมาแล้วมันเหมือนกับผิดพลาดนิดหน่อยอะครับทำให้มันเป็นสัตว์ประหลาดที่
หลอน
แทนที่จะ
ให้ความสนุก
อยู่ร่วมกับคนได้ก็
แทนที่จะให้ความสนุกกับเด็กๆกลายเป็น หลอนซะงั้น
ใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วเราเจอสักตัวหรือยังเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ เราเจอหมีแพนด้าตัวเล็กน่ารักครับเป็นพิกเซล
อ๋อที่ยืนอยู่ตั้งนานนี่ก็คือตัวที่เราต้องเก็บ
เฮ้ย อุ้ย
แม่ขายาวแพนด้าไหนขอดูหน่อยสิว่าเขาเป็นยังไง ไหน
ได้ครับ เดี๋ยวผมหากันครับ
ไหน
ไปเลยนะครับ
แม่ขายาวแพนด้า
มันมาเลื่อนลงเลื่อนลง เดี๋ยวก็เจอครับ นี่ไง
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห แม่ขายาวแพนด้า
<laughs> คือชุด คือน่ารัก ชุดคือน่ารักนะครับ แต่หน้าตาคือไม่เข้ากับชุดเลยครับ
หน้าตาเขาช่างหล่อเหลือเกิน
หน้าตาไม่เข้ากับชุดเลยครับ
แล้วดูท่าเดินดูท่าเดิน เอาเดิน ด้านข้าง ด้านข้าง หันด้านข้าง เดินอ่ะตึงตึงตึงอ่ะตึง นี่สนุกเหรอเนี่ยเกมเนี้ยสรุปสนุกใช่ไหม
<laughs> สนุกครับ
โอเค
มี teleport มาด้วยครับ ที่อัปเดตมาใหม่คือ
Teleport
Play Care ครับ
อ่ะฮะ แล้วยังไงอ๋อนี่คืออัปเดตใหม่
นี่ครับเราไปดูกัน ดูซิเป็นยังไง อุ้ย
คือ แล้ว
โอ้อ๋อมันเป็นจุดนี้
โอ้ เฮ้ยคนอันเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้เป็นซูเปอร์แมนเขาแปลงร่างนะครับ
แล้วอันนี้คือเขาแปลงร่างแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ ขวา มี game pass อ๋อ
Game pass เฮ้ย ตรงนี้ก็จะมีเป็นทางรถไฟนะครับ
เราลองไปทางซ้ายสุดไหม
แล้วก็มี game station แต่ว่าผมคิดว่าจะไปทางนี้ก่อนนะครับ Play Care
ก็เขาเป็น เครื่องหมายมือว่าอย่าไปไง มันไปได้เหรอ
ไม่ครับ มันคือเครื่องหมายมือของอันนี้ ให้เอา
อ๋อ ไหนขอหันหน้ามาดิ หันหน้ามา ไม่ได้ทันได้ดูเลย
ไป
ไหน ขอดูหน่อย
นี่ grab pack ครับ
อ๋อ แล้วก็จะยื่นมือ
เขาเรียกว่า grab pack
อ๋อ
ต้องแปะให้ถูกครับ
โอเค โอเค แปลกๆดีเหมือนกันนะเกมอย่างนี้ อ่ะ แล้วอันนี้ต้องแก้แพดไหมอ่ะ
ใช่ครับ
มีมือสีฟ้าสีขาว
ไม่ต้อง ไดซี่ ไดซี่ machine
Machine เดซี่ เดซี่ เดซี่
เอ๊ะเดี๋ยวผมเจอหนึ่งตัว
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขา อัปเดตเดซี่ใหม่ อ้าวแล้วนี่เราเจอตัวอะไรอ่ะ
ใช่ครับ ฮะ เมื่อกี้เป็นของเก็บให้ถึง3ครับเป็นเหมือนกับเหล็กอะครับ
อ๋อ โอเค งั้นเราไปเดซี่ดีกว่า เขาบอกอัปเดตใหม่ไหนเงยหน้าให้เห็นด่านเดซี่ชัดๆนี่
นี่ครับ
เราเข้าไปในเดซี่แล้ว มันเป็นดอกไม้สวยๆนะ แล้วก็ด่านสว่าง
สีขาวอะครับมันเป็นดอกไม้สีขาวที่เป็นตุ๊กตาตัว หนึ่ง
Spot the difference อ่ะ แล้วก็เราก็แปะ แล้วเขาจะหลอนไหมอะ
เขาจะไม่
แล้วไง เลือก ว้าย โอ้ my god
มันคือ
เข้าใจแล้ว มันคือการอัปเดตเป็นเดซี่
เสียง
แล้วเดซี่เวลาเราไปเลือก ก็ดูว่าเราเลือกถูกเลือกผิด
ใช่ครับ
ถ้าเราเลือกผิด ก็จะเป็นแบบเมื่อสักครู่นี้
แบบเอื้อ
อยากรู้อะอยากรู้อีกอะ
แบบเมื่อกี้แหละครับ
กลับไปเดซี่ใหม่ได้ไหม ขอไปเดซี่อีกรอบนึงนะ
ก็ได้ครับ
อยากรู้ว่าคราวนี้ ถ้าเราเลือกถูกแล้วมันจะเป็นยังไง
เราก็จะได้อาจจะได้เจซี่มาครับ
อ๋อ แต่มันมีตั้งหลายตัวเลือกให้ถูกๆหน่อยก็ดีนะ แล้วเพื่อนๆในอโปเคยเข้าเดซี่หรือยัง หลอนมากไหมอะ เนี่ยจริงๆแล้วมาคอมเมนต์หน้าช่องได้นะ
ที่จริงก็ไม่หลอนนะครับ
ตรงชุมชนอะมาคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเดซี่มันเป็นยังไงนะ
ใช่ครับ แต่ที่จริงเดซี่อะครับ
อือหือ
มันเป็นคือ chapter ที่มันบอกว่าเป็นอัปเดต ของเกมแชปฮักกี้วักกี้ chapter ที่ 3ครับ
อือหือ
แต่ chapter ที่3มันยังไม่มา
อืม
เขาน่าจะแบบ คือเขา น่าจะเดาอะครับว่าใน chapter ที่2มันมีอะไรแล้วเขาก็เอามาใส่ในเกมครับ เดี๋ยวผมรอดูคนนี้ดีกว่าครับ
ก็ตีความเป็นไปได้ ไหน
คนนี้เขากดตรงไหน
มันอาจจะไม่เหมือนกันนะเว้ยดูคนเลือกอย่าเลือกเฮ้ยเราอะไรดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราตัวไหนเอ้ยตัวไหนดีเอ
ถ้าเขารอด้ก็คือ
ย
เราก็กดได้ครับ เอ้า
เอ๋
มีบันไดครับ
เมื่อกี้คงอาจจะหมายความว่าเขาไม่รอดหรือเปล่า
เฮ้ยมุ้ย เดี๋ยวหรือตัวจริงอาจจะอยู่ตรงนั้น
เราไปลองเลือก
ซ่อนอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยสวนมาทำไมตกใจหมด เอ
เฮ้ยขาเดซี่
๋
หมัด
หมัดกด E หมัด
กดชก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  กดชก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 นี่แน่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 เอ้าเฮ้ยมีพลังงานบางอย่าง
อ๋อ นี่ เออแล้วไงแล้วไงอะแล้วไงอะ แล้วไงอะ
ไม่มีอะไรเลยครับ ชกเล่นเฉยๆ
ให้เมื่อยนิ้วซะงั้น อุ้ยแล้วไปอีกห้องนึงอีกห้องนึงไม่มีหรอ
ไม่มีแล้วนะครับ
มีนะเหมือนมันจะมีอีกห้องนึงไหมอีกฝั่งนึงอะ
อีกฝั่งนึงไม่มีครับ
Spot the difference ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาปีนขึ้นไปเลือกเดซี่ดีกว่า
ที่จริงเดซี่เนี่ยครับมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับเมื่อกี้
มันน่ากลัวตรงเสียงแม่นี่แหละแม่เข้าใจ
ใช่อะครับ
<laughs>
คือมัน
ก็ใครบ้างไม่หลอนเดี๋ยวเลือกให้ถูกเมื่อกี้เราเลือกตรงไหนเราอย่าไปเลือก่
ไม ได้แหวกครับไม่เห็นหน้ามันผมไม่ตกใจมันมาแค่เสียงครับและหน้าจอมันก็เป็นสีดำๆ
เสียง อ๋อมันแล้วเมื่อกี้ตกใจคือตกใจใครอะ
ไม่น่าตกใจครับ ตกใจแม่ครับ
อ๋อขอโทษที <laughs>
<laughs>
เอาละ
เอาละ
อันไหนดี
เว้ย
อ่ะแม่ยังไม่ได้ร้องเลยไหนบอกว่าตกใจเสียงแม่ ไออย่างมั่วเลย ไป
โอเคครับไปไม่ ผมคิดว่าผม ลองไปอีกทางดูดีกว่าครับ
ไปเลยครับ
เพราะว่าถ้าให้เดาแบบนี้น่าจะเดาหลายรอบอะครับน่าจะไปนานเลย เพราะฉะนั้นผมลองอีกอันก่อนดีกว่าครับ ไปอีกทางหนึ่งอะครับ มาครับเอาติด ติด เอาประตูปิดครับ มาครับตอนนี้ มันจะมีทางไดซี่แล้วก็ machine ครับเดี๋ยวผมลองไป machine ครับรอบนี้ เอาแปะพิษครับ ตรง machine
มันก็ค่อนข้าง่ที่จะตื่นเต้น
นี สีฟ้าๆเนี่ยครับมันเป็นขาของ Daddy Long Legs ครับ มันจะมี Mommy Long Legs ใช่ไหมครับแล้วก็จะมี Daddy Long Legs ด้วยครับอีกหนึ่งตัวครับ
อือหือ
เฮ้ยเปิด เฮ้ย
มันไม่มีอะไรเลยมันตกใจเสียงพวกเราเองนี่แหละ
อ๋อตรงนี้ใส่ฟิล์มครับใส่เทป ขวา โอ้ตกใจ อ๋อจำได้ไหมครับตรงใดสิ ตรงนั้นมันอยู่ตรงไหนผมอ๋อนี่ครับผมได้มาแล้ว
อะไรครับ
ถุงมือชกมวย ต้องเอาไปไว้ตรงนั้นครับ
อ๋อเราต้องไปที่เดซี่เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เกี่ยวกันไหมเกี่ยวใช่ไหมเอ้ยคนเมื่อกี้หน้าตาเหมือนเราเลยอะที่เดินสวนไปเมื่อกี้
เกี่ยวกันครับ ก็อันนี้มันเป็นหน้าตาแบบ original แล้วครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับผมมีหูฟัง cast เกมแล้ว
ไปซื้อมาไปซื้อมาเราเพิ่งไปซื้อมาอวดอีกแล้วอวดอีกแล้วชอบอวดเนี้ย
นี่ครับ นี่ <laughs> มาครับ มัน กดยากนิดหน่อยครับ เอ้าเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดนะประตู แต่เข้าได้ <laughs> เมื่อกี้ปิดใส่หน้าแต่เข้าได้ครับ โอ้อยู่ดีๆมือผมก็เรืองแสงครับ ตอนนี้ลงไปด้านล่างกันก่อนครับ แต่ตรงนี้คือน่าหลอนจริงอะครับ เนี่ยตาแดงหมดเลยครับเป็นสีแดงๆแล้วก็คือ หน้าตาดูหลอนนี่นะครับเดซี่นะครับ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับ อู้ตกใจ
แม่ขายาวนักมวยจ้า
เป็นนักมวย
เป็นนักมวย อ๋อ แล้วเราก็เอาเจ้านักมวยคนนี้นั่นแหละ มาชกกระสอบทรายใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผม
อ๋อไม่เกี่ยว
ได้ที่อันเนี้ยครับ
อ๋อ
เอามาแล้วก็เอามาต่อยตรงนี้ครับก็จะได้เป็นคุณแม่ขายาวนักมวย
อ๋อแม่ขายาวนักมวยอ๋อ อันนี้ก็จะมีความแบบ challenge หนึ่ง ขอดูหน่อยหุ่นเขาช่าง อ้าวไหนอะ
เอาไหน
นี
โอ้โห
่ กำยำลำสันนะ แต่เพื่อ refresh
อ๋อเมื่อกี้ผมจะกดใช้อันนี้ครับ
อ๋อ ค่อนข้างมีหุ่นที่ดีเลยแหละนะเนี่ย
โอ้โห
เพราะว่าเขาออกกำลังกายเยอะมาก แต่สุดท้ายตาเขาก็ยังคงเบิกโพลงอยู่เหมือนเดิม <laughs> ก็น่ารักดี
ใช่ครับ
น่ารักด
นี่แน่นี่แน่นี่ครับนี่ชกมวย
ี
แต่ตรงนี้มันคืออะไรผมก็ไม่รู้ครับ
อือหือ
เนี่ยครับผมยังงงอยู่เลยมันคืออะไรครับ มันเป็นแบบ อันเนี้ยครับ ให้เราเหมือน หยิบอะไรมาต่อหรือเปล่าครับ น่าจะให้หยิบอะไรมาต่อในเนี้ยครับแล้วก็เราอาจจะได้ตัวอะไรอะครับที่เป็นแบบตัวสำหรับน่าจะอาจจะได้เป็น Mommy Long Legs หรือว่า Daddy Long Legs ที่เป็นช่างครับเอามา
อืม
เพราะว่าอาจจะให้ซ่อมตรงนี้ให้อันนี้มันหมุนได้ครับ
โอ
ก็อาจจะเป็นไป้ได้เหมือนกันครับ
ครับผม
แต่ว่า ผมเพิ่งเคยเห็น Mommy Long Legs แบบนี้ครับแบบยืนสองขา
อือฮึ ครับผม
ปกติ Mommy Long Legs ยืนสี่ขาครับ
อือฮึเพื่อนๆไปถึงด่านไหนกันแล้วเนี่ย ด่านนี้เหมือนมีมานานสักพักหนึ่งแล้วไหมครับ ลองเลือกซิลองเลือกอีก
ก็
เผื่อเราจะได้ที่มันโชคดีมั่งขวาสุดไปเลย ขวาสุดตัวแรกเลย อ้าว หนึ่ง สองสาม
เอาตัวนี้ครับ
จึ๊ก โถ คุณแม่นี่นะ เลือกได้เพี้ยนมาก
<laughs>
นี่คือด่านอัปเดตเดซี่
ใช่ครับ ก็จะมีอัปเดตเดซี่มาตอนนี้ผมก็ มันก็มีหายากอยู่เฮ้ย ตรงนี้ มีกระดาษอยู่ครับอ่าน อุบัติเหตุรถไฟหยุดทำงานขณะนี้กำลังได้รับการแก้ไขโดยวิศวกร มันเขียนแบบนี้ครับ อู้ยคนนี้ มีฮักกี้โซนิกครับ โอ้หน้าตาคือสุดยอดมากครับ มีกุญแจด้วยครับ เฮ้ยตรงนี้ อ๋อ นี่ผมน่าจะเก็บมาแล้วครับ แต่กุญแจ เดี๋ยวผมลองไปหาประตูดูก่อนครับ เผื่อจะมีประตูที่ไหนที่มันให้เราใช้เปิดครับ เอ๊ะ Play Care Chapter 3 ครับ เอ๊ะ เดี๋ยวผมลองสำรวจทางนี้ด้วยครับ ผมยังตอนผมเดินไป Play Care เมื่อกี้ผมเดินไปทางโน้นครับ ก็เลยไม่ได้ลองดูทางนี้ เอ๊ะ เฮ้ย ตกใจ Vent System เมื่อกี้ผมหันมาที่ผมตกใจ ผมตกใจไปครับ อุ๊ย เข้าท่อได้ครับ Water Treatment ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่าแล้วนะครับเมื่อกี้ Water Pump Water Pump เฮ้ย ตรงนี้มันคือเหมือนกับเป็นสถานที่เก็บน้ำอะครับ ลองไปสำรวจได้ป่ะเอ๊ะ เอ้ย ต้องการที่ซ่อมครับ อ๋อ ไม่ใช่กะครับ การ์ดครับ เป็นการ์ด Water Pump Water Pump ไม่รู้มันคืออะไรครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ คือมันเป็นเหมือนกับ มันจะเป็นเหมือนกับที่เก็บน้ำอะครับ ไม่รู้ว่าใช่ที่เก็บน้ำไหมนะครับ ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนผมคือ มันแปลว่าอะไรอะครับ
Water treatment เหรอที่ไอ้
โอ้ยอยากเล่น
บำบัดน้ำบำบัดน้ำนี่แม่ไปรับอาโปมานะอาโปมาละอ่ะอาโปสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
อ๋อ ใช่ครับ
สวัสดีครับ
มาแล้ว
ตอนนี้อโปก็มาแล้วนะครับ
เพิ่งกลับจากโรงเรียนเลยครับอ่ะ
โรงเรียนอนุบาล1A
<laughs> อย่าไปบอกเขาดิว่าอยู่โรงเรียนอะไร <laughs> แหมพูดซะเสร็จสับอ่ะ
เมื่อกี้ผมมาอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้อันนี้เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ครับ
อันนี้กระซิบอะไรอยู่ครับลูก ดังๆสิ
<laughs> เฮ้ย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 
<laughs> แหมอะไรมันจะหลอนกันนะเฮ้ยเห็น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 
อโปอยากไปด้วยครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยว
มัมมี่ลองเล็กยาย
ปอต้องอาบน้ำก่อน มัมมี่ลองเล็กยาย โอ้ยค่ะชื่อมัมมี่ลองเล็กคุณยาย
อ๋อ เป็นมัมมี่ลองเล็กจากเกมชื่อว่าเกมคุณยายแกนนี่ครับ
คุณยายไม่เคยสบายไหนนะคะ
ไปเลยนะครับ
คุณยายแก
เนี่ยเหรอโอ้ยตามีไฟตามีไฟ
โอ้โห
นี่เป็นคนมีไฟนี่
วัยรุ่น
<laughs>
วัยรุ่นวัยรุ่นมีไฟ ใครบอกว่าเป็นคุณยาย
ทางนี้เข้าไม่ได้ครับ
วัยรุ่น
โอ้ยทางนี้ไปได้ครับ
เมื่อกี้ยก
อ๋อแล้วก็จะออกมาทางนี้ Game Station น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเดินมาเมื่อกี้ครับ ตรงนี้ ลองเข้าไปดูครับ
ไปเลยครับ
มีอะไรบ้าง
ไปเลยไปเลยเรื่อยๆเรื่อยๆ
อายุ
มองซ้าย
จริง
เด
มองขวา
Are you today คือจริงๆแล้วเนี่ย
มองซ้ายมองขวา
train fuel เหรอ
Train fuel
น้ำมันที่เติมพวกเชื้อเพลิงรถไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่ไง
อ๋อน่าจะใช่ครับ อุ้ย
มีถ่านอ่ะฉันเจอแล้วเจอแล้ว
ฮะ
รวบรวม Mommy Long Legs เจ้าหญิง
มัมมี่ลองเล็กเจ้าหญิง
โอ้ princess
Happy birthday to
ไม่ใช่ <laughs> เขาแค่ใส่หมวกยาว
you ฮะ
เต้งแดง
เมื่อกี้โอเจอเหมือนกับมันไม่ยองเล็กโกโกวาสองตัว
เจ้าหญิงเดินสี
แม่เมื่อ
ใช่ครับ เป็นเก้าหญิง
่ขา
กี้โอ้ย
เก้าหญิง เมื่อกี้ผมพูดผิดครับ ผมจะพูดเจ้าหญิงแต่ผมพูดว่าเก้าหญิง
เจ้าหญิง
แ
<laughs>
ครับผม
ม่ครับ คือเมื่อกี้ตอนที่พี่ไอเปิดมา
อู้ตรงนี้ระวังตกครับ
โอเห็นเหมือนกับ โอเจอ มันไม่ยองเล็กโกโกวาสองตัว
อ๋อมีครับมีพี่ไอเปิดคลิปไปแล้วเมื่อกี้ เป็นตัวใน เกม Squid Man อ่ะสรุปเดซี่อัปเดตใหม่เนี่ย
โอเคครับ
ก็คือเจ้าดอกเดซี่เมื่อกี้ ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเข้าไปแล้วก็ให้เราไปสุ่มเลือกใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ครับ
ว่าเป็นยังไง ซึ่งเราก็เลือกผิดมาตลอด ตั้งแต่เราเล่นมา
ใช่ครับ
แต่เราก็เจอตัวอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะ อ่ะแล้วถ้าใคร
ใช่ครับ แล้วถ้าเราเก็บมาได้เราก็สามารถแปลงร่างเป็นตัวนั้นได้ด้วยครับ
อือฮึถูกต้อง อ่ะ
มันก็จะมีแบบนี้มันก็จะมีหลายตัวเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็คือแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นแบบที่ให้เราตามหานะครับ ถ้ายังตามหาไม่ได้ก็ มันก็จะมีคำว่าปลดล็อก ถ้าใครมี Robux ก็ซื้อได้เลยครับ นี่ครับ
อ่ะซึ่งเราก็ไม่จำเป็นหรอก เราก็หามันไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับ
ก็แล้วสำหรับคลิปนี้อะไรนะคะ Mommy Long Legs Morphs
ใช่ครับ
นี่เดซี่อ่ะนั่นไง เมื่อกี้เราเห็นแวบๆนี่คือคนที
อุ้ย Mommy Long Legs
่
เดซี่อ๋อ ผมนึกว่าถ้าได้มาจะได้เป็นเดซี่ครับที่จริงได้เป็น Mommy Long Legs เดซี่
Long Legs เดซี่โอเค แล้วสำหรับคลิปนี้ทำไมครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง
เฮ้ยทำไมไม่ไปข้างหลัง เดี๋ยวดูเลย
iPod Story กดไลค์ กดกระดิ่ง ติ้งติ้งสวัสดีครับ บ๊ายบาย